ครับสวัสดีครับเดชคนเช่าพระนะครับ พระที่อยู่ในรูปเมื่อกี้นี้เป็นวัดเกตนะครับวัดเกตเจ็ดชั้น คือ ไม่ต้องตรงพิมพ์ครับ ไม่ต้องตรงพิมพ์ถ้า ไปเจอเนื้อแบบนี้นะครับถ้าไปเจอเนื้อแบบนี้ ไม่ต้องไปดูพิมพ์ครับ นะไม่ต้องไปดูพิมพ์ ก็ ผมผมว่าพี่เช่าไปเถอะนะพี่เช่าไว้เถอะ ถ้าไปเจอพระลักษณะแบบนี้ พี่ไม่ต้องไปดูพิมพ์ละ พี่ดูแค่แบบโอ้ย พระแบบนี้ เป็นไงครับ อืมไม่ ผมหาพระดูพระมา กี่ปีกี่ กี่ปีเข้าไปแล้วครับเนี่ย พระแบบนี้ ไม่มีหลุดมาง่ายๆนะครับ แต่ถามว่ามีโอกาสหลุดไหม มีนะแต่บังเอิญ องค์นี้ผมถ่ายเองนะครับ องค์นี้ผมถ่ายเอง แต่เจ้าของพระถ่ายมานะผมบอกเลยว่า เฮ้ย ดูไม่ได้ นะครับไม่ใช่พระหน้าหน้าแบบนี้ด้วย เพราะอะไรครับกล้องลูกค้าเขาไม่ดีพี่ กล้องไม่ดีครับ ถ้าพี่เคยเห็นแล้วมีมุมพี่ขอดูองค์จริงก่อนเลย นะ พี่ขอดูองค์จริงเลยพระเนื้อผิว ผิวแตกลาย พระเนื้อหนึบนี่แหละครับพระเนื้อหนึบนี่แหละแล้วก็ การลั่นปริเนี่ยเขามีมาตั้งแต่ ตั้งแต่แรกเริ่มที่จัดสร้างแล้วครับ เพียงแต่ผ่านกาลเวลาแล้วก็ผ่านการใช้ไปนะพระองค์นั้นๆก็จะ ซึ้งกว่าเดิมมากๆนะครับ นะครับวันนี้ก็ พาไปดูพระ คร่าวๆสามวัดเนาะ พระสามวัดที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยคือวัดเกตนะแต่ว่า วัดเกตตรงเนี้ย หกชั้นหกตัน นะครับการที่จะเจาะรูนะครับ คือตลับเลสแบบนี้ไม่ต้องเจาะรูก็ได้ครับไม่ต้องเจาะรูก็ได้ นะครับ เนี่ย ตลับแบบนี้ไม่ไม่ไม่ต้องเจาะรูก็ได้ อันนี้น่าจะเจาะแล้วก็ลั่นแตกนะครับ คือความเชื่อก็เจาะให้ ผิวพรรณขององค์พระเนี่ยได้เข้าไป สัมผัสกับเนื้อพระนะครับอากาศนะครับอากาศเข้าไปสัมผัสกับเนื้อองค์พระ ทำให้องค์พระเนี่ย เขาเรียกว่าไม่แห้ง เปราะนะครับไม่แห้งเปราะ อ่าก็ องค์วันก่อนนะครับองค์นี้ก็องค์วันก่อนนี่แหละครับ อันนี้วัดเกตครับ อันนี้บางขุนพรหม นะครับ เนื้อบางขุนพรหมทรงเจดีครับ ทรงเจดี หรือบางท่านจะมองว่าเป็นสังคติก็ได้ครับ แล้วแต่เรียก แล้วแต่เรียกนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงสังคติได้ องค์นี้เกศทะลุซุ้มนะครับ บางคนอมองผิวเผินก็อาจจะมองเป็นเจดีได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ตายตัวยึดติดกับพิมพ์ทรงครับ แต่ว่าถ้าเจอเนื้อนี้ ก็ มีโอกาสนะ ถ้ามีโอกาสเจอบูชาไว้เถอะพี่ นะ บูชาไว้ครับ คือพระที่ หลุดหลุดมาในเพจนะ ผมบอกไว้เลย ถ้าดูเป็นนะพี่ ถ้าดูเป็นเนี่ย ยังมีอีกหลายองค์นะครับ ยังมีอีกหลายองค์พระสมเด็จบางขุนพรหมวัดระฆัง ถ้าสองวัดเนี่ย นะ คิดคร่าวๆนะครับ ไม่ใช่พระ มีตามของเซียนคนดังๆเนี่ย อยู่คนละ เอาผมตีให้ถ้าคนละร้อย ร้อยองค์ นะ พี่เคยเห็นเขาโชว์ไหมครับ ถ้าเซียนคนดังๆมีสมเด็จอยู่คนละร้อยองค์ ก็ยังไม่หมดนะพี่ ยังไม่หมด ยังไม่หมด พระสองวัดเนี่ย ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วครับ เป็นหลักแสน แสนองค์นะ สมมติว่า แปดหมื่นสี่พัน องค์นะ ก็เป็นแสนเท่าไหร่ แสนหก อันนี้ตีคร่าวๆนะ แต่ตอนนี้เห็นหมุนในวงการเท่าไหร่ครับ เอามาปั่นกันหลักไม่ถึง อยู่แค่หลัก ร้อยองค์เองนะครับ แล้วที่เหลือไปไหน ที่เหนือไปไหนครับ เอาไม่ ไม่พูดถึงพิมพ์นะ หลุดมาตรงองค์ผมเนี่ย หลุดมาที่นี่หนึ่งองค์ นี่บางขุนพรหม ดูเอาครับ อ่า สังคตินะครับ อันนี้มองสังคติได้นะครับ อ่า หกชั้นหกตันนี่ก็หลุดมา แต่ว่านี่เป็นของวัดเกตนะครับ เป็นของวัดเกต อันนี้ก็หลุดมานะครับ อ่า พิมพ์เล็บมือกับวัดระฆังเจดีย์องค์นี้นะครับ เนี่ยดูหลังดูหลัง ถ้าเคยเห็นนะครับ อันนี้เป็นองค์ครูนะครับ องค์นี้เป็นองค์ตามมา อ่า ลองดูครับ องค์ครู ด้านหลังนะ พูดถึงด้านหลังของวัดระฆังนะครับ ไม่มีคราบกุนะ <laughs> ไม่มีคราบกุ นะครับ เนี่ย ผิวท่านคือจะเป็นไขคราบไขไขพระนะนึกออกไหมครับ เคยเห็นสมเด็จปิลันไหมครับ เคยเห็นสมเด็จปิลันไหม อันนี้ด้านหลัง พอพลิกหน้ามา อืม ผมบอกเลยว่า อย่างโหด นะครับ อย่างโหด มีคนให้ผมถ่ายรูปแล้วก็ส่งรูป ให้ โดยที่ โดยที่ เหมือน ยังไงล่ะ ไว้เป็นองค์ครูนะ แต่ผมสงวนลิขสิทธิ์ผมสงวนลิขสิทธิ์ <laughs> โอเคครับก็คือ ตรงนี้ผมไม่ได้ถ่ายรูปนะครับถ้าจะถ่ายก็ต่อเมื่อ ถ่ายให้เจ้าของคนใหม่ นะครับ มาดูองค์นี้ครับ เจดีย์ครับ คือถามว่าเหมือนกันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ผมบอกเลยว่าไม่นะพี่ ครับสวัสดีครับพี่อ๋อวันวันนี้วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์นะ ผมไม่ได้เปิดตลับนะครับพี่ อยากชัดๆนี่ ต่อเข้ากับจอทีวีครับ search บ้านแอปแดงก็ได้ครับแอปแดงครับเดชคนเช่าพระครับ เปิดดูได้เลยครับ มวลสารนี่เห็นไหมครับ จะเป็นไข เห็นไหมเอานี้จะเป็นไขแบบน้ำตาลอม อมอะไรครับ จะออกไปทางแบบ อืมออกไปทางไหนแล้วเนี่ย เห็นไหมแดงๆเนาะส่วนนี้จะไปทางเขียวใช่ไหมอันนี้จะไปทางแดงนะ พระองค์นี้ สภาพใช้นะครับพระองค์นี้สภาพใช้ส่วนพระองค์นี้ ท่านไม่ถูก แบบใช้จนเหงื่อเข้าอ่ะเจ้าของพระเนี่ยรักษาดี นะครับเจ้าของพระรักษาดี เนี่ยสองพระสององค์เนี่ย ทรงเจดีย์ครับ เจดีย์ในตำนานไหมดูเอาครับดูเอาดูเอา ดูผิวหน้า ดูผิวหน้านะครับนะ ผมมองท่านเป็นทรงเจดีย์นะ อ่าใครจะมองต่างก็ไม่เป็นไร ครับวันนี้วันอาทิตย์ครับก็ ชมพระ สามวัดเลย วัดเกต บางขุนพรหมกู่บางขุนพรหมแล้วก็วัดระฆัง วัดระฆังที่ อ่า สภาพหิ้งนะสภาพหิ้งก็ ผิวท่านโอ้ยไม่ไม่ใหม่ได้พี่ ไม่ใหม่นะพี่นะ ดูนะครับเอาแค่รูโบรูนี้นะครับใช้เวลา กี่ปีครับร้อยกว่าปี นี่ครับ เอาใช่ใช่ใช่ครับ แบบนี้ แบบนี้คือพระเหมือน วางอยู่บนหิ้งแล้วก็ให้ให้ฝุ่นมาเกาะนะครับเห็นไหม พระที่ไม่ได้ถูกเหงื่อ เข้ามากัดเข้ามาอะไรเลยเนี่ย เนี่ยครับ เจดี พิมพ์ เจดีแบบนี้ หาไม่ง่ายนะพี่นะ เพราะอะไรครับ เจดีเห็นใบหูท่านลางๆ เห็นไหมครับ เห็นใบหูท่านลางๆทั้งสองข้างเลย แล้ว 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 ดูนี่ครับ ดูนี่ ดูสังคติ ดูนี่ครับ ดูนี่ เห็นในซอกแขนด้านขวาไหมครับพี่ เห็นในซอกแขนด้านขวาไหม เห็นก้อนสังกติที่วิ่งลงไปไหมครับ พี่เห็นไหมครับ เห็นก้อนสังกติที่วิ่งลงไปตรงนี้ไหม นั่นแหละ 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 <laughs> ใช่ อ่า นั่นแหละครับ โอ้โห เนี่ย เจดีครับ นี่หลังนี้ ดูเป็นกับ กับ กับ ดูเป็นกับ มีโอกาสได้ชมพระ พระสมเด็จนะครับ มาหลากหลาย ทุกมุมมองทุกสารทิศเลย ที่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ส่งไป หา เซียนต่างๆ แต่รูปภาพนะ ผมย้ำเลยว่ารูปภาพที่ เอฟ ซี ถ่ายส่งไปเนี่ย ผม ผมมองว่า เขาอาจจะไม่ได้พิจารณารูปภาพ บาง บางองค์ของพี่ด้วย เพราะอะไรครับ เพราะพี่ถ่าย ผม ผมเข้าใจนะ เอฟ ซี ผมเรียก ผม ผมเรียกแทนพี่นะ เพราะว่าบางท่านอายุแบบเป็นรุ่นพ่อผมแล้วนะครับ เป็นรุ่นพ่อผมแล้ว นะ ก็บางคนก็โอ้เก่า เอ่อ เหมือนอายุมากเกินกว่ารุ่นพ่อผมแล้วนะครับ ผมก็เลยเรียกแทนเป็น เป็นพี่ไปนะครับเนาะ อ่า หรือเรียกพ่อก็ได้นะครับ คือถ่ายรูปใส่กระดาษบ้างนะ อยู่ไกลๆเนี่ย เห็นองค์พระอยู่นู่นครับ ยืนถ่ายอยู่งี้ คือมุมมองการถ่ายรูปไม่เหมือนกันนะพี่ เนาะ ถ้า ถ้าคนที่แบบ เอ้ย นี่ แกะพระออกจากตลับครับ แล้วก็ถ่ายแบบนี้ โห เห็น เห็น อย่างเงี้ย เห็นมาก แต่ถ้าไปถ่ายแบบนั้นคือ ถ้าผมไม่มองชัดๆ เป็นไงครับ หลุด หลุดแน่ ผมว่าหลุดแน่ครับ แต่ที่ผมเห็นนะ คือผมเห็นว่า เฮ้ย องค์นี้ไม่ใช่สายโรงงานนะครับ แต่ว่าเป็นพระที่ ที่ว่า เฮ้ย มี มีเปอร์เซ็นต์นี่ แบบนี้มีเปอร์เซ็นต์เนี่ย พิมพ์แบบนี้ เฮ้ย พิมพ์แบบ เหมือนพระพิมพ์เก่าๆอ่ะ แล้วเนื้อท่าน เฮ้ย ผมก็เลย ไม่ ส่งมาได้ไหมครับ สะดวกส่งไหมครับ ผมก็จะถามก่อนนะ สะดวกส่งไหมครับ ประมาณนี้ หลายๆคนเนี่ย คือยังไม่ต้องบอกส่งนะ พร้อมที่จะส่ง <laughs> ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมาก โอ้ขอบคุณครับ หลายท่านก็ไว้ไว้ใจมากครับ ไว้ใจมากก็โอเคครับ คือบางท่านก็ ไม่เอาผ้ากลับนะครับ คือผม บอกกันว่าขอที่อยู่ด้วยนะครับ <laughs> ขอที่อยู่ด้วย พระอยู่กับผมหลายกล่องนะที่ยังไม่ได้ส่งกลับนะครับ เพราะว่าหนึ่งละไม่เขียนที่อยู่มานะครับ ไม่เขียนที่อยู่มา พอลงไปก็บอกว่าไม่ใช่พระที่ถึงยุคก็ไม่เอากลับนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับวันนี้ ได้เห็นพระ ที่ผม สะสมนะครับ วัดเกตเจ็ดชั้น วัดเกตเจ็ดชั้นผมได้หลายองค์นะ แบ่งให้ เอฟ ซี ไปหลายท่านนะครับ องค์ที่ผมให้ดูในรูป คือ พระ ผ่านแบบ คือถ้าเป็นเนื้อเนื้อที่ผมให้ดู ครับพี่ดูต้นคลิป เห็นต้นคลิปผมนั่นแหละครับเจ็ดชั้น ที่อยากให้ดูเนื้อ ดูเนื้อครับพี่ผมให้ดูเนื้อ <laughs> ไม่ตรงพิมพ์โอ้โหพอบอกไม่ตรงพิมพ์เนี่ย เป๋เลยนะครับ ทั้งๆที่เห็นเนื้อพระแบบ เนื้อแบบเนี้ย เซียนบางคนยังไม่มีโอกาสได้ได้สัมผัสด้วยซ้ำนะ ผมบอกเลย แต่เขาบอกว่าผิดพิมพ์เนี่ย พี่ไปเชื่อเขาอ่ะพี่ไปเชื่อเขาพี่อิงตามพิมพ์ แต่ถ้าพี่ไม่ได้อิงเนื้อเลยไม่ใช่นะครับ ดันบังเอิญถ่ายรูปดีนะพระองค์นี้ ผมได้เห็นรูป นะครับแล้วดีนะ ที่รูปเจ้าของพระส่งมา ดูไม่ได้เลยถ้าดูได้ไม่มาหาผมหรอก ขอบคุณมากครับ